ครับสำหรับวันนี้ก็มา ปลูกโกโก้กันนะครับโกโก้ในสวนยาง โกโก้ หลังจาก เพาะเมล็ดมา 2 เดือนกว่าๆ2-3 เดือน 3 เดือนได้นะครับ ก็มาลงปลูก แถวนี้ก็ แถวนั้นประมาณ12 ต้น 12 ต้น ปลูกไป วันนี้ 4 แถว 4 แถวก็40 กว่าต้นนะครับ สั่งเมล็ดมา ก็ เมล็ดละ2 บาท นี่ เมล็ดละ2 บาท ครับ นี่ต้นโกโก้ 4-5 ปี ปลูกในสวนยางครับแดดรำไร ยาง สวนยางตรงนี้ก็ 7 ไร่ แต่ว่าจะปลูกโกโก้แค่ สัก200 ต้น ตามแผนว่าจะปลูก200 ต้น อันนี้ก็40 ต้น ครับ ต้นหนึ่ง ครับแถว คอยมาดู วิวัฒนาการการเปลี่ยนแปลง นะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งปลูก นี่ก็ต้นกฤษณา70 กว่าต้นเหลือก็ไม่กี่ต้นปลูกในสวน นิดหน่อยถ้าไม่ เลือกต้นที่โตไว้เพราะโกโก้มันจะโตพอโตปั๊บ ก็ล้อมกฤษณาออก ครับ โกโก้ ชุมพร1นะครับ สายพันธุ์ชุมพร1เหมาะกับบ้านเรา เพราะว่าเป็นการ ปรับปรุงสายพันธุ์หรือว่าปลูกที่ชุมพรแล้วก็เก็บลูก ขยายพันธุ์และเพาะเมล็ดนะครับ ก็ได้ศึกษาอยู่เป็นพักหนึ่ง อย่างน้อยไม่เกี่ยวว่า มีตลาดหรือไม่ถ้าเราแปรรูปได้ก็ คิดว่าโอเคอีกอย่างหนึ่งผลผลิตของโกโก้ แปรรูปเองได้เก็บ เมล็ด ไว้ขายในเวลาที่ ราคามันดีครับ ครับ นี่ก็ ต้นไข่เขียว ประมาณเม็ดกว่าๆเขียว ทุเรียนก็เก็บหมดแล้วนะครับเหลือไว้ ลูก2 ลูกต่อต้นก็เป็น หลัง โอเคครับสำหรับ EP นี้ก็สวัสดีครับ